โอเคนะครับทุกคนหลังจากที่เรารอคอยมา 10 ล้านปี ในที่สุดเขาก็มาแล้วนะฮะ กว่าจะได้ปล่อยอัปเดตหรือว่าจะได้ปล่อยแบบประกาศ sneak trailer อะไรสักอย่างหนึ่งคือแบบ โอ้โห ลุ้น โอเคนะครับสำหรับอัปเดต 20 จะ drop tomorrow นะครับ ก็คือพรุ่งนี้นะฮะ จะมาพร้อมกับ many new feature ก็คือจะมีแบบฟีเจอร์ใหม่มากมาย มี game mode ใหม่ แล้วก็ and much requested QL feature นะฮะ ก็คือแบบฟีเจอร์ QL ที่ทุกคนแบบ request เข้ามาอะไรประมาณนี้ โอเค น่าจะเป็นพวกตัวช่วยแอปตัวอะไรเงี้ย แต่คูณ 2 ไม่น่ามีปะ พี่ไม่ชัวร์ว่ะ <coughs> อย่างแรกเลย Holiday event will not rotate yes ครับ ยังไม่จบอีกเหรอ มึงยังไม่จบอีกเหรอ มึง2 เดือนแล้วนะ เดือนที่ 3 นี่ไม่ควร หรือมันจะเอาออกตอนที่แบบอีเวนต์ใหญ่มาทีเดียวเหรอ แบบซัมเมอร์หรือว่าแบบ anniversary อะไรอย่างงี้หรอ อะไรของเขาวะคุณดู 2 เดือนแล้วมันควรเอาออกแล้วเว้ย ปัญหา มึงกลัวคนไม่มีอะไรทำหรือยังไงอะกลัวแบบเอาออกแล้วคนจะด่าว่าแบบเอ้ยอัปเดตนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลยอย่างนี้หรอเฮ้ยอะไรอะเอ้ยช่างมัน แล้วก็อาโกนี่นะครับ will become limited ก็คือน้องจะกลายเป็นตัว limited แล้วก็คือเพนนั่นแหละครับ ใครยังไม่ได้เก็บเพนอย่าลืมไปเก็บนะ แล้วก็อัปเดตจะมาพร้อมกับ Battle Pass ใหม่นะฮะ แล้วก็ Leaderboard กับ Infinity Castle หรือว่า Infinity Mansion ชื่อใหม่เขาเนี่ยแหละก็คือหอคอยนั่นแหละ จะได้รับการรีเซ็ตด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ we encountered some unexpected delay this update result will hopefully be resolved อ๋อ ก็คือมาพร้อมคำแก้ตัวแหละ ก็คือเขาบอกว่าประมาณว่า เราได้รับการแบบทำงานที่ล่าช้าในอัปเดตนี้ แล้วก็หวังว่ามันจะโดนแก้ในอนาคต ก็คือแบบอัปเดตนี้เราทำงานกันช้ามาก มีข้อผิดพลาดที่ทำให้เราต้องทำงานช้าประมาณนั้นดีกว่า เขาบอกว่า hopefully be resolved and we try to hard to โอเค ก็คือแบบประมาณว่าหวังว่าในอนาคตมันจะได้รับการแก้ไขแล้วก็เขาจะแบบเขาพยายามทำงานอย่างหนัก แล้วก็พยายามที่จะทำให้อัปเดตนี้ออกมาให้เร็วที่สุดครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนแบบได้เล่น ก็คือแบบเหมือนแก้ตัวแหละ เชี่ยกูใส่มึงเต็มอ่ะกูบอกเลย มึงทำกูเกลือขนาดนั้นอ่ะ กูไม่รักมึงหรอก คือแก้ตัวแหละ มันไม่ใช่หรอกแก้ตัวแน่นอนครับอันนี้ แบบมีปัญหาที่ทำให้แบบทำงานล่าช้า อัปเดตเลยออกมาช้า แบบเดี๋ยวอนาคตจะทำให้เร็วขึ้น ประมาณนั้นแหละ แล้วก็มาพร้อมกับโค้ดใหม่นะครับ อัปเดต 20 incoming ครับ เดี๋ยวพี่ใส่โค้ดไว้ใต้ description นะฮะ โอเค เราไปดู trailer กันเถอะฮะ <coughs> โอ้ดูดี ไม่ต้องห่วงเรื่องเสียงนะครับพี่พร้อมใจโดนลิขสิทธิ์ครับ เฮ้ย map ก่อนอื่นเลย map สวยอันนี้ต้องชม map สวยครับ map สวยเอ้ยทำไมอันนี้เรื่องอะไรวะทำไมมันคุ้นๆจังวะคนดู อันนี้น้องไอดอลปะ ส่วนอันนี้ใครวะ เอ้ยอันนี้มันรวม Anime นี่หว่าใช่ปะ เอ้ยเอ้ยเท่ว่ะกิมมิกเฮ้ยเขามีกิมมิกว่ะ มันจะอร่อยเท่ากิมจิไหมวะ บอกก่อนนะถ้าออกมาไม่ว้าวนี่กูด่าซ้ำนะ โอเคชิโร่ตาม spoil เอ๊ะมันชื่ออะไรแล้วไอตัวทหารมันชื่ออะไรแล้ววะคนดูเหี้ยจำชื่อใครไม่ได้เลยกู โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ เยส อะ what มัมมี่เหรอ what the เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมัน ถ้าคิดในมุมง่ายๆคือมันคือ skill ระเบิดตัวเองเว้ยคนดู อ่ะเห็นไหมตัวเองระเบิดปุ๊บ แล้ว damage ลงบึ้ม ใช่ไหมโอเคโอเคโอเค น่าจะเป็น Full AOE ครับ แต่เท่มากอะอ่ะ เดี๋ยว ใครอะ ฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่ะ มันไม่ใช่ตัวที่พี่คิดหรอก ฮะ ถ้ายินแบบนี้ถือดาบแบบนี้ ไม่ใช่ส่งใช่ไหมคนดูเพราะว่าดาบมันมีโซ่เว้ย ยังไม่ใช่หรอก มันอะไรวะเนี่ย มันคืออะไรมันคือใครวะคนดูมันคืออะไรอะไรวะเนี่ย โอ้น้องเท่เอ้ยโมเดลตัวนี้เท่ว่ะ เย้ โอ้ เย้ skill แต่ละ skill ใครอ่ะ โทจิโทจิ โทจิใช่ไหม โอ้ พี่โคตรเท่เลยอ่ะ ดูดิดูดิ อย่าบอกเป็นร่าง shiny นะอันนี้ ไม่ใช่ shiny ใช่ไหมอ่ะพูดกันก่อนอ่ะไม่ใช่ shiny ใช่ไหมร่างเนี้ย คือเราทุกคนจะได้ร่างนี้ใช่ไหมถ้าสุ่มได้มา อ่ะถามแค่นี้เลย โอ้ นิวมีหรอ What การกล้วย ขี่การกล้วยได้ด้วย คนดูมันขี่การกล้วย เชี่ยอย่าบอกว่า skill นี้ก็เป็น full AOE นะ ช้างกระทืบโลง ก็มีแต่ไม้กระทืบโลงกูช้างกระทืบโลงนี่แหละ เอ้ยแต่ skill เท่อยู่นะ เจ๋งเจ๋ง ใครอันนี้ เอ๊ะ อ่ะอันนี้คือตัวลับใน Defense ปะคนดูมันคือตัวลับใน Defense ปะ ใช่ปะมันชื่ออะไรแล้วอ่ะที่มันปาไอ เครื่องลอตเตอรี่เนี่ย ใช่ปะ มันคือตัวลับใน Defense ด้วยพี่จำได้ โอ้ skill สวย เออยอมรับอุ้ย คนดู คนดู คนดูเชื่อถ้าอัปเดตนี้แม่งเป็นตัว limited แล้วมี skin effect นี่คืออันนี้คือพี่อยากได้มากเลยนะ คุณดูดูดิ เชื่อดูมงกุฎดูปีกดิแล้วแม่งมีหางด้วย โคตรน่ารักเลยอะ เวทแป๊บหนึ่งขอย้อน ใครนี่ เดี๋ยวนะใครอ่ะเขาคือใครอ่ะ ใครอ่ะ อ่ะตัวต่อไปอ่ะลูเคียกูรู้แต่ไออันเนี้ยคือใครอ่ะเท่จัง เชี่ย เวทสายฟ้าเหรอ อ๋ออันนี้ก็คุณน้องลูเคียของเรานั่นเอง ไอ้เหี้ย skill แบบ แหลกแน่นอนอ่ะคนดูพี่บอกเลย เตรียมตัวคอมค้างได้เลยอ่ะ นี่ไง <coughs> นี่ไงไอตัวเนี้ยเห็นไหมไอตัวที่พี่บอกเนี่ยตัวลับใน defense เว้ย เดี๋ยวนะ อันนี้เป็น skill กดแน่นอนอะ น่าจะเป็น skill กดปะ หรือเป็น passive สุ่มมาแล้วมันได้อันนี้ แบบได้เป็น777แล้วก็เลยได้เงินหรือว่าได้ buff วะ น่าจะเป็น buff ปะ buff เพิ่ม damage อะไรอย่างนี้ปะ What เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวอันนี้คือบ่อบ้านไม่ใช่บ่อบ้านด้วย เดี๋ยวนะ อันนี้ก็น่าจะเป็น skill กดครับ อ่ะ อันนี้เมกุมิก็น่าจะเป็น skill กด กดแล้วกลายเป็นมโหรากา อ่ะ ที่เซอร์ไพรส์คือแม่งมันกระโดดเข้าไปทางเดินมอนนี่แหละ มันจะคล้ายกับมอนของลูซี่ปะที่แบบเดินมาเจอมอนแล้วตีอ่ะ นึกออกปะลูซี่ที่มัน summon ออกมา3ตัว3แบบอ่ะ ปัญหาคือถ้ากดใช้ skill อย่างเงี้ยแล้วมันเดินเข้าบ้าน เราจะเสียมันไปเลยไหม อัปเดต coming soon ก็คืออัปเดตพรุ่งนี้นะ อู้ ว่าจะด่าไม่ลงว่ะคุณดู คือเขาทำมาเกินคาดมากเลยอะ อันนี้อะใครวะคนดูไอ้คนนี้อะคนนี้ก็คือใครอะ แม่งอย่าไปคิดมากเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็รู้ว่าใคร โอเค โอ้ย โห คือมีเรื่องเดียวเลย holiday เนี่ยมึงจะยังเอาไว้ทำไมเนี่ย มึงควรเอาออกนะเอาจริงอะ ทำไมอะทำไมถึงยังอยู่ มีเหตุผลอะไรไหม2 เดือนแล้วนะ คือ2 เดือนแล้วนะ มึงควรเอาออกได้แล้ว เฮ้ย ช่างมัน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันใน stream นะครับอีกชั่วโมง2 ชั่วโมงเดี๋ยวพี่จะขึ้น stream ละ ยังไงก็ขอบพระคุณที่เข้ามาดูคลิปกันนะฮะผมไว้เจอกันตอน stream See ya.